สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่โครงการ
TC Green ค่ะ
เป็นโครงการใจกลางเมืองย่านพระราม 9เลยนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะต้องบอกเลยนะว่าเดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้รถยนต์นะครับ ขึ้นทางด่วนก็ใกล้มากๆเลยพี่ปุ๋ม
ใช่ขึ้นถนนพระรามเก้าตรงเนี้ย ขึ้นปุ๊บ
ใช่
ออกไปปุ๊บถึงเลย
ใช่ครับ หรือว่าใครที่แบบไม่ได้ใช้รถส่วนตัวนะครับ
ใช่
ตัวโครงการก็มีรถตู้นะครับ รับส่งเราระหว่างสถานีพระราม 9แล้วก็โครงการนะครับ
อ๋อแต่รับส่งไปที่ห้างด้วยเนาะ
สะดวกสบายมากๆ ใช่ครับเซ็นทรัลพระราม 9ได้เลยครับ
ใช่ ส่วน Facility ต่างๆ ของโครงการเนี่ยนะคะ มีเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสนามบาสนะคะ สนามเทนนิสนะ โอ้โห แล้วก็สวนหย่อม แล้วก็สระว่ายน้ำอ่ะ มีอยู่ทุกตึกเลยนะคะ
ใช่ครับสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสทางด้านหลังนะครับ ที่นี่จะดีตรงที่ว่าเขาจะแบ่งแยกนะครับว่าแบบ
อ๋อ แต่ละตึก
แต่ละตึกก็จะมีส่วนกลางเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็พื้นที่สีเขียวเยอะมากมายเลยนะครับ ตามที่เราให้ดูรูปไว้ตอนต้นนะครับ
ใช่
เดี๋ยวห้องนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราพากันขึ้นไปดูบนห้องกันได้เลยนะครับ ไปกันเลย
ไปกันเลย
และเข้ามาดูในห้องของเรานะครับ เป็นห้องขนาดถึง 40 ตารางเมตรเลยนะครับพี่ปุ๋ม
ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วดูเพดานนะคะ จากพื้นถึงเพดานเนี่ย3 เมตรเลยนะคะโปร่งโล่งสบายมาก
ใช่ครับ ให้ความรู้สึกว่าแบบมันกว้างมากๆเลยนะครับ ไม่ได้แบบแคบอึดอัดเลยโอเค
หรูหรามาก
เดี๋ยวเข้ามาดูในห้องนั่งเล่นก่อนได้เลยนะครับ
โอ้โห โซฟาอะไรเนี่ยทำไมมันคุณภาพดีขนาดนี้อะคะ
อันนี้โซฟาจะเป็นแบบ3ที่นั่งครับ แล้วก็อีกที่นั่งก็จะแบบเหยียดขานอนได้
โอ้โหใหญ่มาก
แล้วก็ตรงนี้เหมือนกับว่าจะมีที่เก็บของอยู่นะ
โอ้โห
ใช่ครับ เป็นช่องแบบเก็บของได้เยอะมากๆเลย
มีที่เก็บของด้วย โซฟาของ SB ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สุดยอดไปเลย พี่บุ๋มเนี่ยเกาะกุผนังให้ด้วยเนี่ยดูสิ มีคิ้วนะคะ ทำให้มันดู
เป็นแบบ3ช่อง มันมีมิติมากขึ้นนะครับภายในห้องของเราใช่
มีลูกเล่น
แล้วก็โครงการ
ใช่
TC Green นะครับ เกือบทุกห้องเลยนะ เขาจะฝังไฟติด อยู่บนผนังข้างบนแบบนี้นะครับ ที่เป็นช่องเจาะอย่างนี้
ทำให้ไม่แสบตาเนาะ
ใช่ครับ เป็นไฟแบบซ่อนอยู่ ภายในห้องนั่งเล่นทางด้านนี้นะครับ ก็ยังจะมีมุมของเป็น ชั้นสำหรับวางทีวีนะครับ ตัวนี้แล้วก็ช่องเก็บของข้างล่างนะครับ เก็บของได้มากมาย ตัวนี้จะเป็นแบบสปริงนะครับ ก็คือกดเข้าไปแล้วก็
อืม
เปิดแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นชัก ก็ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นของ SB Furniture ทั้งหมดเลย ก็จะมีโลโก้ตา SB อยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมกับติดแอร์ของไดกินไว้ให้1ตัวภายในห้องนั่งเล่นนะครับ
ส่วนตรงโซนระเบียงนะคะ กว้างมากเลยอะน้องช้าง เนี่ยเราสามารถทำสวนน้ำพุทำสวนญี่ปุ่นอะไรเล็กๆน้อยๆน่ารักมากเลยนะคะ ดูดิกว้างมากเลยอะ
ใช่ครับ ระเบียงห้องนี้นะครับ ก็ยังสามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็ติดเป็นตะข่ายสำหรับกันนกไว้ให้นะครับ
กันนก เพื่อสุขภาพ
กันนกเข้ามาใช่
ใช่
ไม่ให้มันสกปรกนะครับ
ห้องนอนของเรานะคะกว้างเตียงของเราเนี่ย6 ฟุตเลยนะเราให้6 ฟุตเลยนะคะห้องเนี้ย
ทั้งเตียงทั้งฟูกทุกอย่างนะครับเป็นของใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ห้องนี้นะครับเพื่อนๆแอบสะดุดตาอะไรไปหรือเปล่าเพราะว่าห้องนี้เราแต่งเป็นแบบสี two-tone นะครับ
สวยมาก
เป็นสีเทาสลับขาวซึ่งทั้งห้องเลยนะครับจากที่ลองทำมาตอนแรกๆนะเห็นมีเพื่อนๆบอกว่าแบบนี้ช
ใช่
อบมากกว่าสีขาวล้วน
ขายดีกว่าเยอะเลยค่ะ <laughs>
ทางเราก็เลยลองเปลี่ยนแบบตามที่ลูกค้าชอบให้นะครับ
ใช่เพราะว่าความคิดของลูกค้าสำคัญความคิดเห็นของลูกค้าสำคัญที่สุดเลยค่ะ
โอเคแล้วก็ดูที่มุมนี้นะครับภายในห้องนอนนะครับมันก็จะมีเป็นชั้นสำหรับ วางของหรือถ้าเราเอาเก้าอี้วางเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะตัวใหญ่เลยนะ
อ๋อเออทำเป็นโต๊ะทำงานได้เลยนะคะตรงเนี้ย
ใช่ครับแล้วก็
เพราะว่าได้แสงธรรมชาติสวยมากเลยอะ
กระจกของเขานะคือช้างว่ามันใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ทำให้แบบเห็นวิวสีเขียวได้แบบโล่งโปร่งสบายตามากยิ่งขึ้นนะครับ
บานใหญ่มาก เราสามารถระบายอากาศตรงนี้ได้ด้วยนะคะเนี่ยน้องช้างดูสิ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเปิดหน้าต่างออกไปนะครับ
ใช่เปิดหน้าต่างระบายอากาศได้
ทางฝั่งนู้นนะครับก็จะมีเป็น ตู้เสื้อผ้า4บานเลยนะครับห้องนี้เราให้ถึง4บานเก็บของได้แบบเยอะมากเลยนะครับมีชั้นเก็บของให้อีกตรงนี้นะครับโอเคห้องนอนก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูในโซนครัวแล้วก็ห้องน้ำของเรากันบ้างนะครับ
ตามมากันเลยค่ะโซนครัว
โซนครัวทางนี้เลย
สวยกระทัดรัดแล้วก็มีฟังก์ชันครบเลยนะคะตรงนี้เป็นที่วางผัก
อันนี้ที่เราจะบอกครัวตรงนี้ให้นะครับก็คือก็จะมีเป็น เราติดเป็นชั้นสำหรับ built-in เก็บของให้ด้านบนนะครับก็
ของเยอะมาก
ของเยอะมากแล้วก็ชั้นนี้คือสูงมาก
สูงมากแต่อาจจะต้องใช้อะไรปีนหน่อยนะคะ
ใช้เก้าอี้หน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นฮูดดูดควันนะครับของเทกาให้นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับตัวนี้เราก็
เทก้า
จะตรงนี้ที่เห็นเป็นรูนะครับเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่าตัวนี้เราสั่งเป็น
เตาไฟฟ้า
เตาไฟฟ้ามาให้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้มาติดตั้งให้นะครับก็จะมีถ้าห้องเสร็จเรียบร้อยดีก็จะเป็นแบบเตาไฟฟ้าแบบฝังนะครับพร้อมกับฮูดดูดควันก็คือทำอาหารได้เลย
เตาไฟฟ้าดิจิตอล
ใช่ครับโอเคปิดน้องเอาไว้ก่อน
แล้วเราก็ไปดูห้องน้ำกันเลยนะคะมาค่ะโอ้โหห้องน้ำกว้างมากดูสิแล้วเนี่ยเขาแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะให้อย่างลงตัวมากๆเลยทำให้เราเนี่ยไม่ลื่นไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆเลยนะคะดูสิ ฟังก์ชันก็ครบ มีที่มีตู้แล้วก็มีไฟ ไม่แบบเป็นไฟอะไรเป็นไฟฝังนะคะดูดิสวยมากเลยอ่ะ มันทำให้ดูแบบ luxu พอดูเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยในการกู้ในการผ่อนแล้วก็การเดินทางต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มากันเลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ชมทั้งห้องของเราไปแล้วก็ทั้งส่วนกลางของเราไปนะครับก็โครงการนี้นะครับ TC Green นะครับต้องบอกเลยนะว่าเป็นแบบโครงการที่ฮอตมากๆในทำเลนี้นะครับพี่ปุ๋มเพราะว่า
ใช่
มันเข้าออกได้หลายทาง
ใช่ติดทั้งถนนเพชรพระรามเก้านะคะแล้วก็จตุรทิศข้างหลังอะออกได้หลายทางมากๆเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ใกล้ทางด่วนมากๆเลยนะทางขึ้นทางด่วนมันจะไปบางนาศรีนครินทร์รามคำแหงไปได้ทั่วเลยนะครับทางด่วนอยู่ใกล้เรามากๆเลย
เออมีตรงเนี้ย รัชดาเนาะอืม ห้างเฮิงก็เต็มไปหมดเลยนะคะตรงเนี้ย
ใช่ ไม่ว่า
มีทั้ง
เซ็นทรัลพระรามเก้าฟอร์จูนนะครับแล้วก็ตลาดจ๊อดแฟร์เวลาแบบเดินช่วงเย็นๆนะครับ
อะไรเออใช่ อืม เดอะสตรีท
ใช่ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้รถนะครับที่นี่เขาก็ยังมีเป็นรถตู้นะครับสำหรับรับส่งตรงเซ็นทรัลพระรามเก้าด้วยนะครับเผื่อใครที่แบบไปใช้รถไฟฟ้าแบบนี้ครับ
อ๋อ เออสบายเลยอะประหยัดค่าเดินทางไปเยอะเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับผมเงินเดือนเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับพี่ปุ๋มห้องนี้
เงินเดือนเริ่มต้นแค่30,000เองนะคะผ่อน
เงินเดือนเริ่มต้น30,000 ก็เป็นเจ้าของห้องใจกลางเมืองย่านพระรามเก้าแบบนี้ได้เลย
เออ ใช่แล้วด้วยความหรูหรา high ceiling ขนาดนี้โอ้โห
แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นที่ 12,000 บาทนะครับผม
โอ้ยราคาดีเนาะอืม
ใช่ครับ แล้วก็ราคานี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเช่านะ TC Green นะครับไม่ต่ำกว่า 12,000 แน่นอนในห้อง
โอ้โห
40 ตารางเมตรถ้าเพื่อนๆชอบห้องนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe นะครับสำหรับใครที่แชร์แล้วนะครับ capture มาให้เราดูก่อนนะครับเรามีส่วนลด
เราจะให้ส่วนลดเออ
สุดพิเศษไปให้เลยนะครับแต่ว่าส่วนลดเรายังไม่บอกนะว่าเป็นอะไรเดี๋ยวรอนัดเข้ามาดูก่อนนะครับมีส่วนลดให้เลย
ค่ะ ใช่ ใช่ แต่ว่าถ้าคุยถูกใจนะคะเดี๋ยวลดเละเยอะๆเลยอ่ะเออ
ได้เลยครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับไปกันเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย